กินหญ้าอ่อนแล้ว น้องเป็นพันธุ์ไทยหลังอานสีดำนะคะ การกินหญ้าอ่อนของเขาเนี่ย จะทำให้เขาอ้วกออกมา หรือเรียกว่าถ่ายท้องอะค่ะ อานสอน อานจะสวยมากเลยค่ะ กินหญ้าแล้วก็จะมากินน้ำ อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะ จะ จะ จะลงถังน้ำนะคะ จะลงเล่นในถังน้ำนะคะ สายใจ ตัวนี้เป็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะ จะเล่นน้ำเหมือนโกลเด้น สายใจ ออกมาลูก ถังน้ำจะแตก ตัวนี้เป็นหมาตลกนะคะ เขาจะชอบทำให้เรามีเสียงหัวเราะ ออกมาลูกเร็วๆ นู่นเป็นลงกะละมังเร็ว สายใจ ไปลงกะละมังนู่น